สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับเมย์นะคะ วันนี้เมย์จะไปทำธุระในเมืองค่ะทุกคนก็เลยเก็บภาพระหว่างทางมาฝากเพื่อนๆนะคะ ช่วงนี้ที่ประเทศนอร์เวย์ยังหนาวเหมือนเดิมนะคะ ช่วง winter วันนี้เห็นแสงหน่อยนึงค่ะทุกคนแต่ก็ไม่เห็นพระอาทิตย์นะคะ เป็นแบบแสงไกลๆค่ะทุกคนรวมๆแล้วก็คือสวยนะคะ อบอุ่นใจมากๆเลยนะคะ ได้เห็นแสงแต่ว่าเป็นระยะเวลาสั้นๆค่ะ จุดตรงนี้เป็นแถวโบคาเนตนะคะ เมืองที่เมย์อยู่เมย์จะบอกว่าเมืองนี้นะคะ เส้นถนนคือสวยมากๆเลยค่ะ ทุกคนเหมือนเดิมค่ะ กระจกไม่ใสนะคะหิมะเกาะค่ะ แต่ก็พยายามถ่ายมาให้เพื่อนๆเห็นนะคะ เห็นความสวยงามของเมืองโบคาเนตนะที่มีอยู่นะคะ ทุกคนจะบอกว่าวันนี้คือหนาวมากเลยนะคะ ติดลบเก้าองศานะคะ ตอนที่เมย์ขับรถออกไปนะ แล้วคือมุมนี้สวยมากๆเลยค่ะ ทุกคนมองไม่เห็นพระอาทิตย์นะคะ มีแต่แสงนิดหน่อย แต่ก็ดีกว่าไม่มีแสงเลยค่ะ ทุกคนมุมเนี้ยเมย์ชอบมากๆเลยนะคะ เวลาขับรถผ่าน เป็นเขาไกลๆเป็นสีขาวคือมันสวยมากๆเลยนะคะ อยากจะจอดรถถ่ายนะคะ แต่ก็ไม่ได้จอดค่ะทุกคน หลังจากทำธุระเสร็จแล้วนะคะ ก็มาแวะที่เมืองฮาสตานะคะ ฝั่งทะเลค่ะ เก็บภาพมาให้เพื่อนๆดูว่ามันหนาวขนาดไหนนะคะ น้ำทะเลวันนี้ก็ออกเป็นสีฟ้านิดหน่อยนะคะ มองไกลๆคือสวยมากๆเลยนะคะ ในเมืองจะสว่างหน่อยนึงค่ะทุกคน เมย์ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ ว่าทำไมในเมืองมันสว่างกว่าที่เมืองที่เมย์อยู่นะคะ แต่รวมๆแล้วคือสวยมากๆเลยนะคะ ได้เห็นแสงนิดหน่อยบวกกับทะเลนะคะ ตรงนี้เป็นเมืองฮาสตานะคะ ทุกคนเมย์แวะมาเอาของค่ะ ก็เลยเดินลงมาตรงท่าจอดเรือนิดนึงนะคะ ตรงท่า เมย์จะพูดว่าอะไรเป็นเป็นระหว่างทางอะค่ะ เมย์ก็เลยจอดดูนะคะ แล้วก็เก็บภาพมาให้เพื่อนๆดู สังเกตบนภูเขาสิคะ นั่นเป็นบ้านคนนะคะ ทุกคนอยู่สูงมากนะคะ เมย์ก็พยายามนะซูมให้เพื่อนๆนะคะ เห็นนะคะว่าความสวยงามมันมันเยอะนะคะ ความสวยงามแต่ว่ามันอยู่ร่วมกับความหนาวค่ะ ทุกคน คนที่นี่เขาก็ต้องอยู่ให้ได้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นทะเลฝั่งนู้น เป็นเขาฝั่งนู้นเลยนะคะ เมย์ก็ซูมเท่าที่ iPhone เครื่องนี้จะทำได้เลยนะคะ อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ เห็นความสวยงามของภูเขานะคะ ในช่วง winter เวลาที่มันมีหิมะตกออกมาแล้วมันเกาะอยู่บนภูเขา คือมันสวยมากๆเลยนะคะ ทุกคน ซูมสุดฤทธิ์เลยนะคะ ได้เท่านี้จริงๆค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ลืมเอาขากล้องไปค่ะ พยายามถือให้นิ่งที่สุดเลยนะคะ เพื่อจะเก็บภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ ถ้าซูมมากกว่านี้คือภาพมันแตกค่ะ เมย์ก็เลยเอาประมาณนี้ดีกว่ามองไกลๆคือสวยมากๆเลยนะคะ เห็นเรือไกลๆแล้วก็เห็นภูเขาที่มีหิมะนะคะ มองไปทางไหนก็ขาวไปหมดเลยค่ะ ทุกคน จริงๆแล้วคือมันก็สวยนะคะ มองทุกวันก็ไม่มีเบื่อนะคะทุกคน แล้วหันมาอีกโซนหนึ่งตรงนี้ก็เป็นทั้งห้างเป็นทั้งโรงแรมนะคะ อันนี้เป็นห้างเปิดใหม่แล้วส่วนข้างบนเป็นโรงแรมด้วยหรือว่าเป็นคอนโดนะคะ อันนี้เมย์ก็ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่ามันเป็นตึกปลูกใหม่ โซนมาตรงนี้อีกทีนึงค่ะ ทุกคนสวยจริงๆค่ะ อยากจะบอกว่าช่วงนี้ที่ประเทศนอร์เวย์นะคะ ถึงจะมันจะหนาวนะคะ แต่มันก็สวยค่ะทุกคน เก็บภาพสวยๆจากประเทศนอร์เวย์ทางภาคเหนือนะคะ เมือง Harstad มาฝากเพื่อนๆค่ะ ใครผ่านมาก็แวะมาเดินดูได้นะคะ เป็นเมืองเล็กๆค่ะ แต่ก็สวยมีเสน่ห์ไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ ไม่ไกลจากบ้านเมย์เท่าไหร่ ถ้านั่งรถเมย์มาก็ประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ ถ้าขับรถมามาเองก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะ ขับมาเรื่อยๆ ไม่ได้รีบอะไร เก็บภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็แชร์ได้นะคะ แล้วก็ติดตามเมย์นะคะ ว่าเมย์จะพาเพื่อนๆไปดูที่ไหนอีกนะคะ แล้วก็จะเก็บภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ